ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อันนะคะ วันนี้มาแบบชิลๆนะ ใช้กล้องมือถือถ่ายปกติไม่เคยใช้กล้องมือถือเลยนะ ก็ตอนนี้นะคะ อันอยู่ที่หน้าเซเว่นนะคะ พอดีว่าหิวก็เลยขับรถมาดูที่เซเว่นนะ ซึ่งปกติเวลาที่อันมาเซเว่นอ่ะ อันก็จะมาเลือกหยิบอาหารที่อันรู้แล้วว่ามันอร่อย หรือว่าขนมที่เป็นขนมโปรดของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบผิดแปลกนิดนึง อยากจะมาลองอาหารที่ไม่เคยกิน ขนมที่ไม่เคยกินหรือน้ำที่ไม่เคยกินในเซเว่นเลยนะคะ จะได้เหมือนแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ เออมันมีอะไรน่าสนใจอีกก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ว่าแต่ละอย่างมันแบบกินได้แล้วอร่อยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะสนุกดีนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ที่อันจะเลือกหยิบมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้น่ากินว่ะ สปาเกตตี้กุ้งซอสต้มยำ ลองดู อันนี้ก็ไม่เคยกินช็อกโกแลตคัสตาร์ด อันนี้แล้วกัน จิ๊บ โมจิสตรอเบอรี่ครีมชีส เออ อันนี้ไม่เคยกิน อันนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ได้ขนมข้าวมาแล้วนะคะ ไปดูโซนน้ำบ้าง บอกเลยนะทั้งเชลเนี้ยกินแทบทุกอย่างแล้ว แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยกินก็คือ นี่ค่ะ โดริโทส เห็นสปอนเซอร์ในอาร์มบ่อยมากก็เอาไปลองแล้วกันเนาะ นี่นะคะสำหรับมื้อนี้เยอะอยู่นะ มีแต่ขนม ไปจ่ายตังค์ จุ้ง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  จ่ายตังค์ก่อนนะแป๊บ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินเลยตรงนี้เลยในรถนะคะ โอ้ยแล้วรถอ่ะมันไม่มีที่วางอ่ะ อีจอนี้มันบังอ่ะทุกคน ทำไงดีวะ ทุกคนเอามุมกล้องนี้แล้วกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้าวกล่องก่อนเลยเนาะ ข้าวกล่องก็จะเป็นสปาเกตตี้ต้มยำ อันนี้ราคาหกสิบเก้าบาทนะคะ มุมนี้ดีกว่า แต่ว่าลำบากตัวเองนิดนึงนะ ทำไมกูไม่กลับบ้านไปกินดีๆวะ เฮ้ย อันเนี้ยหอมมากอะอย่างแรกคือกลิ่นหอมแบบจริงจังอะ อืม อืม รสชาติดี แต่น่าจะมีมะนาวให้เติมหน่อย อืม อืม อันนี้อร่อย อันเป็นมนุษย์ที่สามารถกินกุ้งได้แบบไม่ต้องปอกเปลือกไม่ต้องถอนหัวอะไรเลย อันนี้ใช้ได้โอเคเลยนะคะ ไปต่อไป มีอะไรอีก อันหยิบเป็นอันนี้มาทุกคนมันเป็นเหมือนโยเกิร์ตปะเป็นน้ำองุ่นขาวเข้มข้นนะคะที่ผสมโยเกิร์ตแล้วก็วุ้นมะพร้าวด้วยนะ รสชาติเหมือนบีทาเก้นที่เป็นนมเปรี้ยวแล้วก็มีความจางกว่าแบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วข้างในมันก็จะมีแบบวุ้นมะพร้าวเคี้ยวกรุบๆหวานหวานเปรี้ยวๆแต่รสไม่เข้มมากนะคะนี่ ต่อไปก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะนี่มันเป็นแซนด์วิชคัสตาร์ดเนาะช็อกโกแลตคัสตาร์ดทุกคน อืม อืม อันนี้อร่อยแป้งนุ่มคัสตาร์ดไม่หวานมาก แนะนำอันนี้นะช็อกโกแลต คัสตาร์ดเป็นแบบแซนด์วิชอะทุกคนอร่อย อืม รอขนมมาทำไมอีกวะอันนี้เป็นโมจิสตรอเบอรี่ครีมชีสนะคะ นี่หน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มันคงจะมีไส้อยู่ใช่ไหมอุ๊ยนิ่มมากเลยอะ ทุกคนแป้งมันนุ่ม ลองกินนะ อืม ทุกคนมันมีไส้อยู่ข้างใน มันเป็นแบบครีมชีสแล้วก็มีแยมเนื้อแป้งคือบางมากทุกคนดูดิไส้ทะลักด้วยเฮ้ยอันนี้ดีนะ อร่อยไม่หวานมากกำลังโอเค ไส้เยิ้มหยิบมามีแต่ของอร่อยนะว่าก็ว่าอิ่มเก็บไว้ อย่างสุดท้ายที่อันหยิบมานะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะโดริโทสนะคะอันเห็นเขาสปอนเซอร์ในอาร์มแล้วอันน่ะชอบฟังในอาร์มมากสนุกแล้วก็ยังไม่เคยกินนะคะก็เลยอ่ะลองกินดูสิ เหมือนเกี๊ยวทอดอ่ะ อืม ผงเขานัวมาก อืมก็เหมือนเกี๊ยวทอดจริงนะแต่อร่อยมาก ข้าวโพดแผ่นทอดกรอบอ๋อ ทำมาจากข้าวโพด อือหือสลาวฟันแทบแตก ไปเสร็จสิ้นแล้วสำหรับมื้อแรกของวันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในมื้อที่สองนะคะตอนเย็นของเรานะคะเราจะมาหาอะไรกินแปลกๆที่เซเว่นอีกนะคะ เฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะไม่เคยกินเอาไว้ก่อนของนิชชินน่าจะอร่อยแต่มันเป็นรสไข่เค็มไม่ค่อย love เอานี้ดีกว่า นี่น่ากินสุดแล้วไป ไปดูน้ำก่อนน้ำมีให้เลือกเยอะมากเลยอะ คูคูเฟชลองดู ขนมมาก กินอะไรดีกินอะไรดี อันนี้เหรอ รสอะไรอะแคชชับมะเขือเทศเหรอไม่เอา อันนี้ อันนี้น่ากิน อันนี้ยังไม่เคยกินนะ น่าจะเป็นรสใหม่อุ๊ย รสนี้ดีกว่า นี่ Roller Coaster Truffle จริงๆยังไม่เคยกินทั้งสองรสเลยอะ เอาไปทั้งสองอันเลยละกัน ไป เดี๋ยวไปดูตรงตู้เย็นอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรกินบ้างนะ อืม โอเคค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไปช้อปปิ้งของกินมาได้ประมาณหนึ่งกรุบๆนะคะ วันนี้ฝนตกเรารู้สึกว่าอยากกินบะหมี่กึ่งมากก็เลยไปยืนดูนะคะ ว่ามีอันไหนน่าสนใจก็ได้มาเป็นอันนี้นะคะ มันเป็นแบบทงคัตสึราเมงนะคะ เป็นแบบถ้วยใหญ่เลยนะ เดี๋ยวอันจะเติมน้ำร้อนใส่บะหมี่กึ่งบะหมี่กึ่งอะบะหมี่กึ่งอันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลองกินอันอื่นระหว่างรอนะคะ เครื่องปรุงซองใหญ่จังอะถุงเครื่องปรุงนะคะ อันนี้เป็นแบบผักโรย อันนี้ก็เครื่องปรุงอีกสามอย่าง เยอะมากอะ เนื้อสัตว์เหรอ มันเป็นเหมือนซุปอะ อ๋อ เป็นซอสที่มันมีผสมเนื้อหนังมังสาอยู่ข้างในเว้ย เหมือนอาหารเปียกแมวพุ่งตรง ทีนี้นะคะ นอกเหนือจากอาหารคาวที่เป็นบะหมี่กึ่งใช่ปะอันซื้อมาเป็นแซนด์วิชอีกแล้ว รู้สึกว่า <laughs> กินแต่แซนด์วิชวะวันเนี้ย มันเป็นแซนด์วิชไก่มะนาว มันเป็นรสใหม่เว้ยทุกคน แล้วรู้สึกว่าเออ น่าสนใจอยู่นะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ซื้อมา หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ เป็นแป้งโฮลวีตนะคะ ลองดูนะ อืม อร่อยนะ มันเหมือนอะไรวะ จะหมดชิ้นแล้วยังไม่ได้อธิบายรสชาติเลย มันเป็นซอสเหมือนมายองเนสที่มีกลิ่นมะนาว แล้วก็มีเนื้อไก่ มันได้กลิ่นความเปรี้ยวๆ รสชาติมันจะแบบหวานๆ อืม อร่อยดีนะ อืม อันนี้แนะนำ อร่อยจริง หมดแล้วเนี่ยสองชิ้น อืม ลองมาดูที่มาม่าของเรา มันคือเนื้อสัตว์เว้ย มาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะ แต่ตอนเทออกมาสารภาพเลยว่าไม่น่ากินแบบสุดๆ อาหารเปียกชัดๆอะ กลิ่นก็ใช้ได้นะ ทีนี้ก็ลองมาชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ รสชาติมันจืดๆอ่ะ อันรู้สึกว่าถ้าเป็นรสแบบราเมงอะไรเงี้ย อันชอบของนิชชินซองสีน้ำตาล อันรู้สึกว่ามันอร่อยมาก หอมมาก ถือว่าไม่แย่แต่ว่าก็ไม่ได้โดนใจขนาดนั้นนะคะ ต่อไปดื่มน้ำกันบ้างดีกว่า อันนี้อันเห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแหละ มันเป็นคูคูมันเป็นเครื่องดื่มขิงสกัดนะคะ รู้สึกว่าเออน่าสนใจดีแปลกๆ ไม่เคยกินก็ลองดูนะ อันนี้มันเป็นรสเอ่อน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ อืม น้ำขิง เป็นความขิงอ่อนๆ ที่เป็นน้ำหวานซะมากกว่า อ๋อ มันเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวเนาะ มันก็ต้องหวานเนาะ แต่รู้สึกว่าขิงมันอ่อนไปอะหรือว่าเราชอบกินขิงวะอ่ะน่ะเป็นคนชอบกินน้ำขิงนะก็เลยจะแบบกินขิงเวอร์ชันแรงๆได้ แต่นี้รู้สึกว่าอ่อนขิงไปนิดนึงแล้วก็เป็นแบบหวาน ลองดูเผื่อใครเจ็บคอ ต่อมาก็จะเป็นขนมถุงนะคะ ซึ่งซื้อมาอุ๊ย สองห่อเลยนะคะ ก็จะมี Roller Coaster อ่ะ อันนี้ก็ Roller Coaster เหมือนกันนี่หว่า แต่อันนี้มันจะเป็นกลิ่นเห็ดทัฟเฟิลนะคะ อันนี้เป็น Spicy Double Cheese นะคะ Roller Coaster เดี๋ยวนี้เขาทำรสเก่งเนาะ อืมกลิ่นเห็ดทัฟเฟิลชัดมาก อืม อร่อย เห็ดทัฟเฟิลหอมอร่อย กรอบมาก อย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Roller Coaster กลิ่น Spicy Double Cheese เป็นวงแหวน ทำไมไม่รู้รสอะไรเลยวะ หรือเป็นเพราะว่าอันกินเห็ดทัฟเฟิลไปก่อน แล้วกลิ่นมันชัดมากตัวนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกเลยถึงกลิ่นถึงรสชาติอะไรเลย เค็มๆนิดนึง แต่อันคาดหวังให้มันเผ็ดกว่านี้อ่ะ ด้วยซองที่เป็นสีดำขนาดนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมันต้องเผ็ดมากแน่เลย แต่เนี้ยไม่รู้สึกเลย เค็มๆเฉยๆอ่ะอันเนี้ย เรียบร้อยนะคะสำหรับอาหารสองมื้อของอันในวันนี้นะคะ ที่กินอาหารจากเซเว่นแล้วก็กินในเมนูที่เราไม่เคยกินมาก่อนนะคะ บางอย่างก็อาจจะดูธรรมดาเนาะแต่ว่าส่วนตัวเราก็ไม่เคยกินนะแล้วก็อยากจะลองดูนะ ก็คลิปนี้ทำเล่นๆขำๆนะคะ มาอัปเดตกันเผื่อว่ารอบหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้เดี๋ยวจะลอง create ดูนะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้อันไปแล้วนะคะบ๊ายบาย